สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่อง PHUKAMYAO PHAYAO นะครับ เราจะมานะฮะ มาดัก แมงกะชอนนะฮะล่อแมงกะชอนกันนะครับ ภาษาเหนือบอกว่ามันล่อแมงจอนนะครับ วันนี้นะครับผมลงทุนไปซื้อแอมนะฮะกับซื้อลำโพงมานะครับ เรามีแฟลชไดรฟ์นะเสียงของอ่า เสียงแมงกะชอนนี่คือหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอเราเสียบไปแล้วนะฮะเสียงมันจะดังไปประมาณสัก กิโลหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไฟนะครับ ล่อนะฮะ ลงไปกระมังนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวพอมืดแล้วนะฮะเราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับนะฮะ ตอนนี้เวลาก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอมืดปุ๊บนะฮะเราจะมาลองดูกันนะครับ ฮะติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ปักเล่งกันกะ เล่งกับตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะตัวใหญ่ อืม เอานะครับ เปิดเสียงละเปิดไฟ เปิดไฟข้างล่างนะ โอเค นะครับ เราเปิดเสียงเปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่า จะมีตัวมาหรือเปล่านะครับตอนนี้มันเสียงดังนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราเอาไฟสีนะฮะมาใส่ไว้ข้างบนทีนึงนะครับ นะ เสียงกำลัง อ่ากำลังดีเลยครับ น่าจะไปไกลประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับนี่เราอยู่ด้านหลังลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับว่า จะได้ผลหรือไม่นะครับ เนี่ยนะครับนี่ใช้เวลาประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ เนี่ยชุดแรกเราเก็บแล้วนะครับ นะ ชุดแรกนะครับ นะในครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ
โอ้เต็มแผ่นเลยประมาณแล้ว
แซม แซมจัดวางไหน จัดวางไหนมันเดินลงมาหมดอ่ะ สังเกตดูนะครับนะฮะนะฮะ มันจะบินบินมาลงข้างล่างแล้วก็จะวิ่งวิ่งวิ่งลงไปนะครับ นี่คือชุดแรกของเรานะครับ
ลงนะขนาด
เปิดห้องยังอ่ะ
นี่นะรอบแรกนะฮะ
แมงอีชอน
รอบแรกได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอนะฮะยิ่งดึกมันจะยิ่งเยอะนะครับนี่นะครับ
แมงอีชอน แมงกะชอน
เดี๋ยวเรานะฮะได้หนึ่งจานแล้วนะครับ
อ่าอ่าโอเคให้กุ๊กไปจัดการครับกุ๊กมาจากไอ้สิงคโปร์นะครับ
สิงคโปร์
อืม
นี่นะครับผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ กลับมานะใกล้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาตักนะครับ ปรากฏว่าได้ผลนะครับ เราซื้อมานะฮะพันสามร้อยบาทนะครับคุ้มค่ามากเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ เรากลับมาดูนะครับ ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับ ใส่ไปเลยสาม ใส่ไปเลยใส่เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นละ ว่าไปละเอาละเห็นละเห็นละ ปีกันเป๊ะบินจะได้โอเคโอเคโอเค โอเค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 ได้ละ เดี๋ยวนะ รอรอบต่อไปนะครับ เออ นี่รอบสามนะครับ ซักหมดจ้ะ
นี่นั่นขนาดเรา นะได้แต่ไหนเนี่ยนะ
เราได้เป็นกิโลแล้วเนาะ
แต่
รู้ตาย ว่าแห้งนะ
เอาเอาฟอมาทักครับ
พี่ ครับ พี่เขาถ้าเป็นตัวนี้เขามีสาระ
ว่าสลัดวางอ่ะ